ถ้าคุณคิดว่าการเรียนมหาวิทยาลัย คือการเรียนแต่วิชาเก่าๆ เอาแต่ท่องจำขอให้คุณลืมมันไปได้เลยครับ เพราะที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม เราไม่ได้เรียนแบบนั้น ผมขอแนะนำสาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าและระบบควบคุมอัตโนมัติ ที่จะรองรับทุกอาชีพที่มันล้ำๆในอนาคตอันใกล้นี้ เราให้คุณได้เรียนจริง ใช้อุปกรณ์จริง เรียนกับตัวจริง พร้อมทั้งร่วมงานกับ partner ชั้นนำระดับประเทศทำให้คุณได้เพิ่มโอกาสในสายงานที่คุณต้องการได้ โลกเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากครับทุกคน สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายในทุกๆวันเราต้องตามให้ทัน และทางสาขานี้ยังมีการสอนสร้างอากาศยานไร้คนขับ หรือว่าเจ้าตัวโดรนนี้ขึ้นมา พร้อมทั้งเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสร้าง เจ้าตัวอากาศยานไร้คนขับ หรือว่าเจ้าตัวโดรนตัวนี้สำหรับประยุกต์ใช้ในงานด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการถ่ายภาพ การเกษตร หรือแม้แต่ความมั่นคง ทุกคนครับ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลือกเรียนหลักสูตรแห่งอนาคต อย่ายอมให้ค่านิยมเก่าๆมากำหนดชีวิตคุณ มาเริ่มเรียนกับเราวันนี้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม เรียนกับผู้เชี่ยวชาญเรียนที่ STC